ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในหลวงพระราชินีทรงงดพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อแผ่นดินไทย ด้วยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยในสถานการณ์บ้านเมือง ขณะที่ประเทศไทยเผชิญภัยคุกคามจากการสู้รบบริเวณชายแดน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้งดการจัดพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในวันที่ 28 ถึง 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 พระราชดำริครั้งนี้ไม่เพียงแสดงถึงพระปรีชาญาณและสายพระเนตรอันกว้างไกล แต่ยังสะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยอันทรงห่วงใยปวงชนชาวไทย ยิ่งกว่าพิธีใดๆ พระองค์ทรงเห็นว่าในยามที่แผ่นดินกำลังเผชิญวิกฤต ทุกภาคส่วนไม่เว้นแม้แต่รัฐบาล กองทัพ หรือประชาชน ต่างต้องร่วมแรงร่วมใจปกป้องอธิปไตยของชาติ และดูแลความปลอดภัยของพี่น้องร่วมแผ่นดิน การงดพระราชพิธีในปีนี้เปรียบเสมือนพระราชดำรัสโดยธรรม ที่แสดงให้เห็นถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามของพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่พึ่งของแผ่นดิน พระองค์ไม่เพียงทรงเป็นพระเจ้าอยู่หัว หากยังทรงเป็นจอมทัพไทย ที่ทรงร่วมยืนเคียงข้างพสกนิกรทุกคน ในยามที่ชาติบ้านเมืองต้องการพลังแห่งความสามัคคี พสกนิกรทั้งปวง ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และขอถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงพระเจริญ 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 ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าท็อปทีวี